วันนี้แจงได้เมนูแล้วนะทุกคน แจงจะซดน้ำเห็ดร้อนๆ แจงอยากกินโอ้อันนี้ได้อยู่ นี่นะคะ ดอกใหญ่ แต่ได้อยู่บานละ อากาศมันหนาว อยากกินร้อนๆนะคะ ทุกคนมาค่ะ แจงทำคลิปต่อจากคลิปตะกี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าแจงไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปค่ะ มา เรามาลุ้นนะคะว่าจะมีเห็ดให้แจงเก็บไหมนะค่ะ ไปค่ะ เห็นอะไรไหมคะ หน้าบ้านของเพื่อนบ้านที่แจงชอบแอบเก็บเห็ดคุณชายนะคะ ตรงประตูรั้ว หน้าบ้านเขานะคะ <laughs> ขโมยนะ ขโมย เป็นขโมย อืม เห็ดผึ้งเนยดอกเล็กๆกำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่ อันนี้เอาไว้เล็กเกิน ความสุขของสาวแจงนะคะ ได้เข้าป่าหาเห็ด อีกหน่อยเนี่ย ถ้าฝนตกชุกๆนะ โอ้ย เก็บไม่หวาดไม่ไหวค่ะ แต่ตอนนี้ก็แย่ง แย่งสัตว์ป่านะคะ ใครเร็วก็ได้กินนะ ใครช้าก็อด เห็นไหม แจงมาดูไว้เมื่อวานเนี่ย เห็นไหม หายหมดแล้ว ไม่มีแล้วทุกคนอันนี้ก็ใช่นะ เห็ดผึ้งเนย แก่ละ สัตว์ป่าก็ฉลาดเด้ หากินแต่ดอกตุมๆ ดอก มันบานก็ไม่กิน พอกันกับสาวแจงล่ะค่ะ อืม ตัดไม่ได้ เนี่ยบาน อันนี้เล็กไป ตลกเนาะ ทางอื่นเขาได้เก็บแต่เห็ดผึ้งดอกใหญ่ๆสวยๆ ไอ้แจงก็วาสนาได้เจอแต่เห็ดผึ้งเนยนะคะ เอาไปต่อจ้ะ อืม อันนี้ก็เห็ดผึ้งเนย แน่นๆอยู่เลย ไม่เก็บ มียาฆ่าหญ้าค่ะตรงนี้ มียาฆ่าหญ้า เนี่ย อันนี้เห็ดพิษนะคะ เนี่ย กินไม่ได้ เนี่ย เนี่ย หลายดอกเลย ต้องระวังนะคะ ดูดีๆเด้อ สำหรับมือใหม่ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หาข้อมูลให้คักๆ อันตรายนะเนี่ย อืม นู่น ไป ให้ดูอะไร แจงจับเห็ดพิษหลายดอกแล้วนะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แจงจะเปลี่ยนถุงมือใหม่นะ นี่ <laughs> เพื่อชีวิตของตัวเองนะคะ แจงต้องรับผิดชอบตัวเองนะ ทำอะไรใช่ไหมคะทุกคน <laughs> ดังนั้นนะคะ ไม่มีใครช่วยเราได้นะคะ เราทำอะไรเราต้องรับผิดชอบตัวเองนะ เปลี่ยนถุงมือใหม่ดีที่สุดค่ะ เอามาหลายคู่จ้า เห็ดชนิดนี้เนี่ย ตามที่แจงหาข้อมูลดูนะ เนี่ย ดูจากหลายๆที่เขาว่ามีพิษกินไม่ได้นะคะ นี่ นี่ นี่นะ แต่แจงเห็นสัตว์ป่ากินนะคะ แจงเห็นน้องทากกิน แต่ว่าตามที่แจงได้พูดไว้คลิปที่แล้วนะว่า การที่ว่าทากหรือว่าสัตว์ป่ากินเห็ดเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเห็ดชนิดนี้จะไม่ใช่เห็ดที่มีพิษนะทุกคน ไม่ใช่นะคะทุกคน เมืองไทยกับเมืองเมืองไทยกับเมืองนอกเห็ดต่างประเทศเนี่ย ไม่เหมือนกันนะเห็นไหมเนี่ยเขาว่าเห็ดพิษนะนี่นะคะ แจงไม่จับเพราะว่าแจงเพิ่งเปลี่ยนถุงมือใหม่ค่ะ แต่แบบนี้เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย กินได้ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งชนิดหนึ่งที่กินได้ เนี่ย แบบเนี้ย อันนี้ก็น้องสัตว์มา อันนี้ก็กินได้เห็ดมะนาว แก่แล้ว เมื่อวานนี้แจงเจอเต็มเลยค่ะ เห็ดมะนาวตรงนี้ดอกตุมๆ เห็นไหม แจงมาวันนี้เกลี้ยงเลย สัตว์ป่ากินหมดแล้วนะคะ อืม บ้านแจงเอง ไม่มียาฆ่าหญ้าค่ะ เนี่ย เห็ดกรอบมาก เห็ดกรอบจริงๆค่ะ หักขาง่าย อันนี้น่ารัก แต่ไม่รู้จักนะคะ เห็นบ่อย ทุกคนดูเห็ดดอกนี้นะคะ สลิมลัสซูล่านะคะ หรือว่าเห็ด เห็ดก่อ ดอกย้อยใหญ่เห็ดกินได้ มันแก่แล้ว แปะชื่อภาษาอังกฤษไว้ให้นะคะ สลิมรัสล่ะ ดอกนี้ได้นะคะ นี่อันนี้ก็เห็ดพิษนะคะ รู้แล้วนะคะ ขอโทษทีที่ว่าให้ข้อมูลผิดเกี่ยวกับคลิปที่ทำก่อนหน้านี้นะทุกคน นี่รู้แล้ว เห็ดพิษนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยแจงบอกว่าเห็ดชนิดนี้เนี่ยแจงเคยหาข้อมูล แจงไปหาเจอว่าเป็นเห็ด เห็ดผึ้งขาว แล้วทีเนี้ยแจงมีความสงสัยว่าคือเราเราไม่ไม่มั่นใจเต็มร้อยนะคะ ก็เลยหาข้อมูลอีกนะคะ เดี๋ยวต้องขอโทษในคลิปนั้นด้วยนะเราต้องพิมพ์ขอโทษนะคะทางนั้นนะคะ ก็นั่นแหละสำคัญที่สุดคือหาข้อมูลให้มั่นใจจริงๆก่อนที่จะตัดสินใจกินนะคะทุกคน ถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ เห็ดมันปู เกิดก็มาเกิดตรงนี้เนาะเนาะ เนี่ยดอกยังแน่นๆอยู่เลยค่ะ น่าเสียดายได้อยู่ <laughs> นี่นะคะ เห็ดนาแหละจ้าแบบเนี้ยแกงแซ่บค่ะ โอ้ย เห็ดกำลังโผล่ดินจ้า นี่ เล็กๆก็มี แมงกิน ทุกคน ปีนี้เนี่ย แถวบ้านแจงนะ เห็ดตะปูน่าจะเยอะนะทุกคน แจงเห็นเยอะแล้วเนี่ย เนี่ย แก่แล้วอ่ะ อืม ปีนี้เห็ดตะปูมานะคะ เห็ดล่มเห็ดอะไรก็ตามที่เคยเก็บเยอะๆก็ยังไม่เห็นสักกระดอกนะ อืมดอกสวยจัง อันที่เห็นดอกเล็กๆนี่นะคะ ก็คือเห็ด เห็ดมะนาวนะคะทุกคนโรซี่กอมฟิเดียตนะคะทุกคน กินได้นะ ดอกเขาจะรื่น เนี่ย นี่ค่ะ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย อ๋อ เห็ดผึ้งเนย อืม ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก นี่ แบบนี้อร่อย เห็ดต้นปีนะคะ เห็ดอะไรก็ช่างที่ออกมาต้นปีเนี่ยเขาจะอร่อยนะ ทุกคนเนี่ย เห็ดมะนาวดอกที่ตุมๆนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ อันเนี้ย อันนี้คือบานแล้ว ให้ดู เนี่ยขาเขาจะยาว มันจะลื่นเป็นเมือกนะทุกคน เนี่ยดอกเห็ดจะเป็นแบบนี้ มะนาวมีสามแบบเด้อ เห็ดมะนาวนะ อู้ เห็ดผึ้งชนิดนี้ก็กินได้ นี่ กินได้นะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษนะ แต่แจงแปะไว้ให้ นี่นะคะ ดูดอกเห็ด ดอกเขาก็ไม่ใหญ่นะคะ จะประมาณนี้แหละ เห็ดชนิดนี้เนี่ย คราวก่อนนะคะ แจงมาเจอเห็ดผึ้งขาวตรงนี้แหละค่ะ สามดอก ดีใจว่าซ่านพี่น้อง อืม มีอีกบอ มีอีกบอ <laughs> จำไว้เด้อค่ะ ว่ามันมีเห็ดผึ้งขาวเกิดเมืองนี้ เดี๋ยวเขาก็เกิดอีกค่ะ อืม ที่เพิ่นบ้านเดี๋ยวนี้ ไปค่ะ ไปต่อจ้ะ เฒ่าแล้ว <laughs> ดอกบานแจงบ่เก็บนะคะ เก็บแต่ดอกตุ่มๆ โอ้ยเนาะ อยากเก็บเห็ดเผิ่งหวานคือเข้าเจ้าเด้ เห็ดเผิ่งหวานจ้า มาเกิดทีแจงเลย อันนี้บ่เอา เดี๋ยวเที่ยหน้า ถ้าแจงไปเที่ยวทั้งภูเขาแจงพ่อ แจงสิเอามาอยู่ สรุปแจงไปหาข้อมูลเอาเด้อค่ะ เก็บได้เด้อค่ะ เห็ดทั้งภูเขาเล่นเนี้ยนะเก็บได้ เดี๋ยวค่อยเว้าให้ฟังนะคะ บ่ได้เว้าคลิปนี้เด้ <laughs> ไปหาข้อมูลมาแล้วจ้ะ อยากได้แต่ดอกตุ่มๆ แต่ก่อนนี่เก็บดอกบานไปแล้ว แบบนี้เอาอยู่ค่ะ อ้าว ดูนะคะว่าเห็ดดอกนี้จะได้ไหม ดอกแน่นเชีย ก้อยได้ เย่ อ้าว อีกแล้ว มีแมงกินอีกแล้ว โอเค ไม่ทันแมง เอาไว้ที่เดิมค่ะ ไป ทุกคน ดอก ดอกนี้กินได้นะคะ เนี่ย Red Cat Bolete นะคะทุกคน เดี๋ยวแปะชื่อไว้ให้ เนี่ย น่ารัก โอ้ย น้ำมูกก็ไหลขออภัยค่ะ อากาศมันเย็น มันหนาว อันนี้ดอกหนึ่ง นี่นะคะ แต่อันเนี้ยไม่รู้จัก ไม่รู้จัก นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งกินได้นะคะ ที่เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งหน้าแตกนะคะทุกคน นี่มีสองดอกแม่ลูกเลี้ยงไว้นะคะ นี่แจงไม่เก็บแจงเลี้ยงไว้ อยากให้เขาเกิดตรงนี้เยอะๆค่ะ เพราะว่ามันอยู่ตรงที่บ้านของแจงเองนะคะ ครั้งแรกที่แจงเห็นตรงนี้นะ มันจะมีอีกไหมเนี่ย อยากให้เขาเกิดเยอะๆ อ่ะ ไปต่อค่ะ จะถึงบ้านแล้วค่ะ ทุกคนแจงมาถึงบ้านแล้วนะ แต่แจงแวะนะคะ พอแวะก็เจอนี่เลย <laughs> ไอ้ยะ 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 ไหนล่ะเห็ด ตาลายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ <laughs> อืม เดินเป็นชั่วโมงก็ตาลายนะทุกคน แจงเดินเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย อากาศมันหนาว โอ้เห็ด ให้ดูค่ะ นิ่ม แต่ว่าได้อยู่นะ เอา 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 ได้อยู่ ได้อยู่ นี่สองดอก วันนี้แจงได้เมนูแล้วนะทุกคน แจงจะซดน้ำเห็ดร้อนๆ แจงอยากกิน โอ้ อันนี้ได้อยู่ นี่ นะคะ ดอกใหญ่ แต่ได้อยู่ บานละ อากาศมันหนาว อยากกินร้อนๆนะคะ โอ้ อันนี้เกิดตรงหน้าบ้านเลยนะคะ มาอยู่ตรงหน้าบ้านแล้วเด้ออันนี้ก็เห็ดมะนาว เนี่ย นี่นะคะ เห็ดมะนาว เนี่ยค่ะ บ้านอยู่ตรงนี้เอง หน้าบ้าน ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัย ไม่มีสารเคมี ไม่มียาฆ่าหญ้า นี่ค่ะ อันนี้ไม่เอา บานละ แจงก็เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เริ่มขี้เกียจเก็บละ นี่ไม่เอา ปล่อยไว้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลัง อย่างเงี้ยก็ไม่เอา เห็ดมะนาว หิวข้าวแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอก หนาว อยากกลับเข้าไปในบ้าน หิวละ ไปค่ะทุกคน แจงพาไปดูเห็ดผึ้งชนิดหนึ่งนะคะ เห็ดผึ้งคามนะ เดี๋ยวแจงจะปิดคลิปแล้วค่ะ แจงหิวข้าวละ เก็บตรงนี้ซะหน่อย เขามีให้เก็บ นี่ค่ะ อู้ลื่นดีแท้ๆเลย เหมือนฝนจะมาอีกแล้ว มันก็ธรรมดาเนาะหน้าฝน นี่นะคะ ดอกเล็กๆเต็มเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บปล่อยเข้าตู้ก่อน ขอแค่เราอย่าเหยียบเขานะคะ โอเค อืม อู้ เพื่อนๆ ดอกเล็กๆเต็มเลยค่ะ นี่ ให้ดูเห็ดนี้ โอ้ เห็ดก่อฝรั่ง เห็ดก่อฝรั่งดอกนี้ อลังการงานสร้างจริงๆ อืม เดี๋ยวเด้อ นี่ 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 โอ้ นี่ ไปละ แก่แล้วค่ะ เนี่ย เป็นเชื้อต่อไปนะ น่าจะทันเนาะ แจงน่าจะทันดอกเขาตุ่มๆเนาะ <laughs> อันเนี้ย รสชาติอร่อยกว่าเห็ดผึ้งเนยนะทุกคน เอาจริงๆ ตามที่แจงได้กินดูนะ ทุกคนคะ นี่แจงอยากให้เห็ดผึ้งชนิดเนี้ยเกิดเยอะๆค่ะ เห็ดผึ้งคาม เมื่อวานนี้ดอกตูมกว่านี้นะ แจงมาเจอไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ นี่นะคะ นี่ ก็เห็ดผึ้งหน้าแตกล่ะค่ะ อันเดียวกัน อ้อ น่าเสียดายจังเลย เพราะว่า วันนี้ตั้งใจจะมาเก็บ วันนี้นะคะ แจงตั้งใจจะมาเก็บเห็ดผึ้งแบบนี้เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ เกิดหลายดอกเลย มีแต่ดอกอ้วนๆ ดอกสวยๆ ตูมๆ พอวันนี้หายหมดแล้วค่ะ สัตว์มากินหมดแล้ว ไม่ทันน้องสัตว์เลย ว่าทำไมเร็วจังเลย อ้าเสียดาย มีแต่ดอกอ้วนๆสวยๆ กะว่าจะทำคลิปหน่อย เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำ พอมาวันนี้ไม่มีเลยค่ะ เนี่ย ป๊าด ไวกว่าแจงอีก ตายแล้ว แจงก็ไม่คิดว่าน้องสัตว์เขาจะเร็วขนาดนี้นะทุกคนนะ แต่ก็ยังดี อ่ะ นี่นะคะทุกคน ได้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ได้ เอาละค่ะ ปิดคลิปแล้วนะคะ ปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการสนับสนุนนะคะ ด้วยรักและขอบคุณค่ะ ปิดคลิปด้วยกองฟืนนี่แหละ นี่นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย thank you all take care see you next time bye นี่นะคะทุกคน แกงเห็ดรวมของแจง สุกแล้วค่ะ ดูน่าทานมาก อืม ชิมแล้วรสชาติอร่อยค่ะ เพราะว่าเห็ดเก็บมาใหม่ๆ แล้วก็แกงเลยมันจะอร่อยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ